โรงบาล
เงียบเงียบเลยเงียบเงียบ
ปากคนมันยังไงหนักต่อ
เอ้าตาคือมึน
โอ้แต่มื้อเช้าสะบั้นหนักมากทั้งเหงื่อหัวก็ออก
เมื่อกี้ตาคือปิดไม่มิดอยู่
เงียบเงียบเงียบ
ง่วงไปง่วงนอนได้กิน
อ๋อเร่งเร่งเร่งละเร่งละอย่าง
พ่อครับหายใจไม่ทันครับพ่อพ่อหายใจไม่ทันแล้วพ่อ
ฉันเรียกว่า
อร่อย
ไปสั่นเฮาหนีจากมัน
ได้มื้ออื่นสิไปมื้ออื่น
แล้วให้ร้านนอนก่อน 4 ทุ่มเหลืออีก1 นาที
เออกินเก่งพ่อมีกำลังใจแน่
สุดยอดจริงเลย เสียงดูดไหม
เสียงไหมมีเย็นแล้ว
สุดยอด
เช็ดเช็ดเช็ด
แต่ว่าบ่โบก
ดูเสียงดัง
ทุ่งเลย
ตำเขาล่ะ
ง่ะลือเหรอเมื่อกี้เนี่ย
หมอเพิ่นให้
มันกินให้มันเหรียญซื่อๆนะ
หัดดูดเพราะว่าน้อยใส่ขวดเลยสิบ่ดูดนมแม่เขาเลยต้องให้กินจังซี่
หมวกนี่แม่ตาเด้
ผู้ใดกิน
แต่ว่าสิใหญ่อยู่
โอเค
พอแล้วบ่หืมพอแล้วบ่จักหน่อยบ่จะคืบบ่เร็ว
สักปิก
เนี่ย
ๆเป๊กนึงเป๊กหมด
ขึงตาเสร็จแล้วบ่กิน
หมดคืบนี่เนาะ
อ๋อ บ่กินแล้วขึงตาเสร็จแล้ว
นอนถ่าเลย